HomeKitMaker คิดครบจบเรื่องบ้าน สวัสดีครับ วันนี้ทีมงานมาพบกันที่ วรารมย์ เลควิว บางพลีใหญ่กันครับ มี2ส่วนไฮไลท์ดังนี้ครับ 1. ส่วนซักล้างด้านข้างขวาและด้านหลัง สกัดพื้นเดิม ลงเข็มหกเหลี่ยมปูพรม ลงทรายบดอัดให้แน่น เทพื้นคอนกรีตสแตมป์และก่อฐานแท้ง เดินระบบประปาใหม่ ทำหลังคาไวนิล ตีระแนงไม้เทียมบังตา ติดตั้งไฟให้พร้อมใช้งานครับ 2. ด้านข้างซ้ายและด้านหน้า ทำกันดินสไลด์ เก็บงานปูน ปรับระดับพื้น ปูแผ่นพื้นและหินแม่น้ำ ด้านหน้าก่อบันไดลงมาและเทพื้นคอนกรีตสแตมป์ครับ เรามาดูขั้นตอนการทำกันครับ สเต็ปที่ 1 Clearing หรือถอน ปรับพื้นที่ เก็บหินเบอร์และหินแม่น้ำ แผ่นพื้นของเดิมใส่กระสอบเพื่อนำไปใช้โรยตอนจบงาน ทยอยเปิดพื้นที่เพื่อใช้วางวัสดุในการทำงาน สกัดพื้นของเดิมออก สำหรับหลังนี้ของเดิมมีการเททับหน้ามา 2-3 รอบ ความหนาพื้นเฉลี่ย 20-25 เซนติเมตรครับ จึงใช้เวลาจัดการส่วนนี้ค่อนข้างนานครับ สเต็ปที่ 2 ลงเข็มหกเหลี่ยม ทำกำแพงกันดินสไลด์ นำวัสดุเข้าหน้างาน วางลายเข็มกันดินสไลด์ตามแนวตะเข็บบ้านให้ดี และลานซักล้างด้านหลัง ลงเข็มหกเหลี่ยมปูพรม โดยเว้นระยะต่อต้น 1x1 เมตร ตามพื้นที่จริง พยายามกดให้ได้ระดับ ระวังเข็มหักกลางทางครับ สเต็ปที่ 3 งานระบบประปาและเทกำแพงกันดินสไลด์ ต่องานระบบประปา น้ำดีน้ำเสียที่ชำรุด หลังนี้ค่อนข้างจะหนักหน่อย เนื่องจากระบบประปาหลุดเกือบทุกจุด ทำให้ต้องมุดเข้าไปข้างใต้บ้าน วางแผ่นพื้น ไม้แบบ ผูกเหล็ก ทำกำแพงกันดินสไลด์ให้ดี เทปูนและทำฐานแท้งพร้อมกัน เพื่อการควบคุมเวลาและคุณภาพในการเทปูนที่ดี ทีมงานเราจึงใช้รถจากแผ่นปูนที่ได้มาตรฐาน 240 KSC ครับผม สเต็ปที่ 4 งานลงทราย ปรับระดับฝาบ่อและพื้นที่ เชื่อมเหล็กก่อแนวขั้นบันได เพื่อถ่ายระดับพื้นลงมาสู่งานส่วนภายนอก ก่องานฐานระบบประปาต่างๆ เพื่อทำการติดตั้งให้ได้ระดับ เช่น ฝาบ่อถังแซก ถังดักไขมัน และฝาบ่อพักน้ำ นำทรายมาใช้ในการปรับระดับ เพราะทรายเป็นวัสดุที่ใช้ในการปรับระดับได้ดี ทำให้สามารถปรับระดับได้เรียบกว่าดิน ใช้เครื่องตบทยอยอัดให้แน่นอย่างน้อย 2-3 รอบ พร้อมกับทยอยปาดปรับระดับพื้น สเต็ปที่ 5 พื้นที่ซักล้างด้านหลังบ้าน ทำหลังคาระแนงบังตา ทยอยเชื่อมเหล็กโครงหลังคา โดยใช้เหล็กกล่องเคลือบกัลวาไนซ์ที่ไม่เป็นสนิม เช็คระยะระดับให้ดี จึงทาสีกันสนิมอีกชั้น ยิงไม้ระแนงบังตา เก็บงานตามจุดยิงให้ดี จากนั้นจึงทำการมุงแผ่นไวนิลท้องแบนด้านบน พร้อมติดตั้งรางน้ำฝนด้านหลัง เทสน้ำก่อนส่งมอบครับ สเต็ปที่ 6 เทพื้นคอนกรีตสแตมป์ วางเหล็กไวเมดบนพื้นทรายที่ทำการบดอัดเรียบร้อยแล้ว เทพื้นจากข้างในออกมาข้างนอก ลดการเดินย่ำโดยไม่จำเป็น ทยอยปาดให้ได้ระดับ ลงสี ทำลวดลายให้ดีในวันแรก รอ1คืนจึงทำการเริ่มตัดจอย เพื่อควบคุมรอยแตกร้าวให้เป็นระเบียบไม่กระจัดกระจาย ทำให้ง่ายต่อการซ่อมบำรุงในภายหลัง เก็บรายละเอียดและเคลือบพื้นตามขอบมุมให้ดี เช็คหน้างานให้เรียบร้อยสะอาด เตรียมพร้อมส่งมอบให้ลูกค้าครับ
ติดตามเพจนี้มาโดยตลอดนะคะ ก็เห็นเขาเข้ามารีวิว ผลงานการทำงานให้ลูกค้าหมู่บ้าน ดังๆหลายหมู่บ้าน ก็เห็นว่ามองจากภาพรวมแล้วเนี่ย ค่อนข้างจะ น่าสนใจ ก็เลยเฝ้าติดตามมาประมาณครึ่งปีนะคะ จนกระทั่งตัดสินใจ เรียกทีมงานเข้ามาแล้วก็ใช้บริการค่ะ ด้วยความที่ว่าเราเห็นผลงาน ในเพจนี้มาแล้ว เราก็เลยมีความเชื่อมั่นส่วนหนึ่งว่า เขาจะต้องทำงานให้เราได้ค่ะ แล้วก็ระหว่างการทำงานก็ โอเค ก็มีการประสานงานกับผู้รับเหมา และผู้รับเหมาก็ เข้ามา ดูแลการทำงานของช่างนะคะ แล้วก็ อะไรที่ผู้รับเหมาเห็นว่าช่างทำงานไม่เรียบร้อยเขาก็จะมาเก็บงานให้ค่ะ
หากท่านมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับงานต่อเติมบ้าน ทักมาปรึกษาเบื้องต้นได้ครับ แล้วพบกันใน EP ถัดไปครับ กับ HomeKitMaker คิดครบจบเรื่องบ้าน